สวัสดีค่ะ จ๋านะคะ วันนี้จะพามาดูร้านต้นไม้ร้านประจำค่ะ เป็นร้านที่จ๋าชอบมาซื้อต้นไม้ ซื้อดอกไม้ แล้วก็ซื้อดินนะคะ เพราะว่าดินที่เนี่ยจะเป็นดินของทางร้านผลิตเอง เป็นดินจากลพบุรีค่ะ ร้านนี้จะเลยปากทางเข้าวัดไร่ขิงมาไม่ไกล ถ้าเห็นสะพานลอยให้ชะลอชิดซ้ายได้เลยนะคะ ติดถนนใหญ่ ส่วนวันนี้ตั้งใจจะมาเอาดินเพิ่มนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไปเตรียมหมักดินเอาไว้ปลูกต้นไม้ ส่วนจะได้อะไรเพิ่มติดไม้ติดมือไปหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเดินดูก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนผักสวนครัวนะคะ แล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มากมาย ก็สีสันสวยงาม คนก็จะนิยมมาซื้อเอาไปแต่งสวนกันนะคะ เพิ่มความสดชื่นสดใสกันค่ะ
เออ เออจริงด้วย
ผึ้งทั้งนั้นเลย
ไม่มีกลิ่นแต่ว่าผึ้งชอบ
ไม่มีกลิ่นแต่ผึ้งชอบมาก
อ๋อ
มันน่าจะมีน้ำหวานมั้งครับผมก็ไม่มั่นใจ
วันนี้นะคะก็จะได้ดอกไม้มานะคะ แล้วก็ได้อิฐผสาน ได้แผ่นปูทางเดินในสวนนะคะ แล้วก็ดินนะคะ ตามที่ตั้งใจไว้ คราวนี้จะมารีวิวตัวเนื้อดินให้ดูนะคะ อันนี้เป็นดินของทางร้านเองเลย เป็นดินจากลพบุรี ก็สังเกตได้ว่าจะเป็นเนื้อดินนะคะ ผสมกับใบก้ามปูนะคะ ในขณะที่บางทีเราไปซื้อที่อื่นเนี่ยจะมีแต่ขุยมะพร้าวหรือแกบดำหรือบางทีก็ดินเหนียวเป็นก้อนๆนะคะ อันนี้เนี่ยดินถือว่าโอเค ก็จะง่ายต่อการเอามาหมักเพิ่มใส่ปุ๋ยคอกใส่อินทรีย์วัตถุนะคะ ก็จะปรุงดินแล้วก็หมักทิ้งไว้ก่อนเอามาใช้นะคะ ช่องทางติดต่อนะคะ แปะไว้ให้แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ นี้รีวิวเพราะใช้เองจริงๆ no spon ค่ะ